สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ชื่อว่าพลูโตค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ คาเฟ่นี้ก็จะตั้งอยู่ในหมู่บ้านล้านนาวิวเลยนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับกาดรวมโชคจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ยังจะไม่เข้าไปในร้านนะคะ เราจะมาสำรวจใต้ถุนอาคารนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมหาชนนะคะ ถ้าใครมาที่แล้วก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ ที่นี่เขาก็จะตกแต่งด้วยโทนสีดำเทานะคะ ซึ่งมีความสวยคลาสสิกแล้วก็ทันสมัยมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีประตูที่เป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ ให้คนที่อยู่ในร้านสามารถเดินออกมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนดาดฟ้านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงบันไดนี่ก็ถ่ายรูปสวยนะคะ ขึ้นมาข้างบนก็จะโล่งๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีบันไดเล็กๆให้เราปีนขึ้นไปดูข้างบนนะคะ มองลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเจอกับมุมมหาชนนะคะ ตรงนี้ก็สวยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ มีทั้งเมนูของกาแฟ เบเกอรี่ แล้วก็อาหารหลากหลายชนิดเลยค่ะ ที่นี่จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ กลางวันก็จะเป็นคาเฟ่ ส่วนกลางคืนก็จะเป็นแนว slow bar อะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้เก๋มากเลยอะค่ะ จะเป็นเสาที่มีกระจกรอบด้านนะคะ แล้วเราก็เดินทะลุตรงนี้ไป แล้วก็จะเจอกับพระจันทร์ดวงโตดวงนี้นะคะ คือร้านนี้จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยอะค่ะ มาดูเมนูกาแฟที่เราสั่งวันนี้กันดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะมีชื่อว่า Cloud Latte นะคะ เขาบอกว่าเมนูนี้เป็น signature ของที่นี่ก็เลยสั่งมาชิมดูนะคะ มาที่นี่วันนี้ไม่ได้สั่งเบเกอรี่นะคะ ตั้งใจมาที่นี่วันนี้เพื่อจะชิมข้าวผัดสเปนโดยเฉพาะเลยค่ะ และนี่ก็คือ Paella seafood นะคะ หรือว่าข้าวผัดสเปนค่ะ คือว่า seafood จัดเต็มแบบแน่นๆเลยนะคะเนี่ย มาลองชิมข้าวผัดสเปนกันนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ใช้ได้เลย ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ